โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ หมายเลขหกสิบเจ็ดค่ะ มาแล้วนะจ๊ะ ในหัวข้อ Pick a card นะคะ แฟนของคุณในอนาคตถูกไหมนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะคะ หมายเลขที่หกสิบเจ็ดนั่นเองค่ะนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้ค่ะนะ พี่เห็นว่าในเรื่องของพลังงานแป๊บนึงนะคะ พลังงานในตัวคุณค่ะ เป็นค่อนข้างที่จะ เอ๊ะ โสดหรือเปล่านะ พี่เห็นว่าเป็นคนที่โสดแน่ๆเลยนะคุณกำลังแบบว่าต้องการเผชิญนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะที่คุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ หรือเป็นคนที่กำลังโดนหักอกมาใหม่ๆหรือเปล่า หรือคนที่โสด มากๆไม่กล้าที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักครั้งใหม่หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ เออ เอาเป็นว่านะคะ ขอให้ไพ่นั้นนะคะช่วยนำทางนะคะว่าแฟนของคุณในอนาคตนั้นเป็นเช่นไรกันค่ะ โอเค นะคะสำหรับไพ่กองที่สองนะคะ ว้าว เรามาดูลักษณะนิสัยนะคะของ เอ่อแฟนของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หกสิบเจ็ดหรือกองที่สองนั่นเองค่ะ ลักษณะนิสัยนะพูดถึงข้อดีแล้วกัน เป็นคนที่มอบความรักให้คุณเป็นคนที่ support นะคะปัจจัยต่างๆให้คุณเลยอ่ะอืมดีพร้อมทุกๆเรื่องนะคะนะมีหรอที่คุณไม่ยิ้มไม่แก้มปริ่มแบบนี้เออนะคะความรักก็ทุ่มเทนะคะการการเงินก็ support อ่าประมาณนี้ด้วยนะคะนี่คือข้อดีของเขาเลยล้วนๆเลยค่ะส่วนอะไรเอ่ยอ่ะ ส่วนข้อเสียค่ะนะส่วนข้อเสียเนี่ยพี่เห็นว่า คือเขามีความตั้งใจอะหวังดีกับคุณจริงๆนะคะแต่บางครั้งคุณรู้สึกน้อยใจหรือเอ่อบางทีเขาทำอะไรไปไม่บอกคุณหรือทำอะไรไปทำให้คุณรู้สึก เจ็บช้ำน้ำใจแต่ท้ายสุดและลึกๆและเป็นเพราะเขาหวังดีกับคุณจริงๆนะหวังดีกับคุณจริงๆบางทีในเรื่องของการสื่อสารกันหรืออะไรเงี้ยพี่เห็นว่ามันมีการผิดพลาดกันนะคะแต่ท้ายแล้วพี่ยังเห็นว่าเฮ้ยข้อเสียของเขาเนี่ยมันก็ยังทำให้ตัวคุณมีความ โศกเศร้า เขาเหรอก็อยากโอบกอดคุณแต่เขาในเรื่องของลักษณะบุคลิกภาพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจที่ อ่าเป็นนิสัยของเขาหรือเปล่าที่เขา แบบว่าทำตัวเองทำไม่ถูกอะค่ะ คุณอาจจะเป็นรักครั้งแรกของเขาก็ได้นะ ซึ่งเขาปฏิบัติกับคุณไม่ถูกอะอืมนะคะโอเคเอาเป็นว่าแฟนของคุณในอนาคตค่ะมีโอกาสเป็นคนเก่าหรือไม่ คำตอบค่ะ ไม่ใช่คนเก่านะคะ ไม่ใช่วนเวียนเป็นคนที่หนึ่งอะไรของคุณเนี่ยไม่ใช่เลย ไม่ใช่คนเก่าเด็ดขาดค่ะนะคะ ถามว่านะ ถามว่าเป็นคนใหม่หรือเปล่านะคะ คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองเนี่ย พี่จะค่อนข้างเข้าถึงจิตใจคุณว่า คุณยังแบบถามว่าต้องการความรักไหม ต้องการแหละ แต่ถามว่าต้องการเปิดใจนะตอนนี้ไหม ฉันต้อง ต้องแบบขวนขวายไหม เพื่อให้ได้คนมาอยู่เคียงข้างคุณ คุณไม่ได้ถึงขนาดนั้น คุณอยู่ตัวคนเดียวคุณได้ นะ นะคะ เอาเป็นว่า นะ เป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ ขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่งกันค่ะ อือฮึ โอเค เอาเป็นว่า นะคะ พี่มองว่านะคะ มันเหมือนแบบ อ่า เป็นบุคคลนะคะ นะ ที่เคยรู้จักกันแล้ว แต่ไม่ได้ลักษณะของความสัมพันธ์ที่เคยเป็นแฟนมาก่อน เออ เข้าใจที่พูดไหมเอ่ย หมายถึงว่าไม่ใช่แฟนเก่า แต่เป็นบุคคลที่เรารู้จักแล้วแหละ แล้วเราก็มา เอ่อ มาแสดงความห่วงใย แสดงความเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น ในฐานะเพื่อนก็ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันไม่ใช่คน แต่มันไม่ใช่คนใหม่อะ คำว่าคนใหม่ที่คือไม่ใช่คนที่คุณไม่เคยรู้จักแล้วเข้ามา ไม่ใช่ เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดคุณ เป็นคอยเป็นห่วงใยคุณน่ะ พี่ว่าอาจจะมีเกณฑ์พัฒนามาจากเพื่อนน่ะ เพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะ เออ โอเค นะคะ นะ อ่ะ ถามว่าคนเก่าอ่ะ เขาก็ยังห่วงใยอาทรแบบห่วงแบบว่ายังต้องการคุณเหมือนกันนะ แต่คุณก็ยังไม่โอเค คนใหม่เข้ามา คุณก็ยังไม่โอเค แต่ก็มองว่า เฮ้ย หรือว่าตัวคุณเองอะไม่รู้ใจหรือเปล่า หรือคนคนที่อยู่คนนั้นน่ะ แฟนของคุณในอนาคตอะ เขากำลังที่จะต้องการนะคะ ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดีพร้อมก่อน แล้วค่อยมาบอกความรู้สึกกับคุณก็เป็นได้นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันค่ะ ราศีที่เป็นคู่ครองของคนที่เลือกไพ่กองนี้กันค่ะ แน่นอน ราศี ราศีมีน นะคะ ราศีมีน ราศีตุลนะจ๊ะ ราศีพฤษภนะ ราศีกรกฎ ราศีเมษ นะคะที่ มีเกณฑ์นะคะที่จะเป็นคู่ครองสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองไพ่หมายเลขหกสิบเจ็ดคือไพ่ใบนี้นะอืม โอเคค่ะเรามาดูกันว่าเฮ้ยลักษณะนะคะของเขารูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรนะคะแน่นอนค่ะเขาเป็นค่อนข้างที่คนที่ผิวสองสีหรือผิวขาวนะคะเป็นผู้หญิงผมยาวนะคะเอาเป็นว่านะตรงนี้ คือพี่มองเห็นว่าเป็นบุคคลนะคะที่ ถ้าพูดถึงผู้หญิงนะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือผ่านการมีบุตรมาแล้วหรือมีลูกติดอ่ะพูดตรงๆนะ นะคะ อ่าหรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วประมาณนี้ค่ะ นะคะนะถ้าคุณไม่รังเกียจนะคะบางทีอาจจะต้องให้โอกาสเขานิดนึงนะบางทีเขาอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วเจอคุณจะเป็นความรักดีๆให้กับเขาแล้วเขาก็จะมอบใจให้คุณคนเดียวแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะอยากรู้ว่าผู้ชายล่ะ นะคะสำหรับนะคะลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขาถูกไหมเอาเป็นว่า คือเขาเขาค่อนข้างที่จะ แบบเป็นแนวแบบอารมณ์ศิลปินอะ art art introvert บ้างเป็นคนที่พูดจามีคารมคมคายอยู่นะ นะคะเป็นคนที่ ผิวสองสีนะคะท้วมๆหน่อย นะเออแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ถามว่าไม่ได้พิเศษอะไรมากนักแต่ค่อนข้างมีเสน่ห์ นะคะนะแบบว่าไม่ได้อะไรพิเศษมากแต่ค่อนข้างที่บุคคลที่ เจออะค่ะนะจะค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดให้คนอยากรู้จักเข้ามานะคะโอเคค่ะมาดูอายุของแฟนของของคุณกันค่ะ อายุแฟนของคุณนะคะนะที่เลือกไพ่ใบนี้โอเคค่ะส่วนอายุเนี่ยพี่เห็นว่าเป็นอายุที่มากกว่าคุณหรือรุ่นราวคราวเดียวกับคุณค่ะ อายุที่มากกว่าคุณหรือรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะ อ่ะหน้าที่การงานของเขาค่ะเป็นยังไง คือเขาเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างที่จะ เป็นแนวแบบค่อนข้างที่จะ เอ่อมีลักษณะของการวนลูปอะค่ะ วิถี การทำงานของเขาอะค่ะเนาะซึ่งบางครั้งเขาจะรู้สึกว่างานมันค่อนข้างที่จะจำเจไม่ค่อยท้าทายอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะคะในเรื่องของงานพวกบริษัทนะคะได้นะคะในเรื่องของการเดินทางก็ได้ในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ นะคะในเรื่องของการเดินทาง งานแนวแบบต้องไปต่างจังหวัดนะงานที่ค่อนข้างที่จะ จำเจด้วยบางอย่างนะคะนะลักษณะแบบนี้อืมและฐานะของเขาเป็นยังไงบ้างล่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของฐานะของเขานี้ตอนนี้เหมือน งานที่เขาทำอยู่อะค่ะเขารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่า รู้สึกเบื่อค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะเขาอาจจะค่อนข้างที่จะ กำลังค้นหาหรือค้นต้องการที่จะดึงศักยภาพของตัวเขาเองขึ้นมา เขาต้องการค้นพบกับตัวเขาเองด้วยนะช่วงเนี้ยบางทีไอ้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานอยู่ก็ได้นะคะ ก็มีผลในเรื่องของ นะในเรื่องของรายได้เงินเดือนตามมานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าณตรงนี้นะ มาดูกันว่าถ้าทำไมเอ่ย ถ้าคุณนะคะกับเขาได้เจอกัน แล้วความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรถูกไหมความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ พี่ว่าคือ แรกๆค่ะนะแรกๆอ่ะมันคือมัน มันรู้สึกว่ามันยังไม่คลิกกัน ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ หรือลักษณะของแบบคุณไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชอบนะแต่ท้ายสุดแล้วคือลงเอยกันอะไรประมาณนี้ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะเอออะ เห็นไหมท้ายสุดแล้วเหมือนว่าเฮ้ยมันก็จะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง หรือในเรื่องของความรักอะค่ะ มันก็จะเหมือนการลับมีดแบบนี้ไหมถ้าให้มีดมันคมเราก็ต้องหมั่นลับบ่อยๆ เหมือนกันอะความรักอยากให้มันอยู่ยาวนานเราต้องใส่ใจคนรักของเราแบบนี้ทุกวันนะคะนะอ่าโอเคค่ะสำหรับนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้นะพี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะนะคะก่อนอื่นค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะคะ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่สามนะคะนะหรือหน้าไพ่แบบนี้ นะคะโปรดติดตามนะคะชมคลิปถัดไปด้วยนะ ขอบคุณค่ะ